เด็กๆหยิบหนังสือ การจัดประสบการณ์บูรณาการ หน่วย บุคคลที่ควรรู้จักขึ้นมานะคะ เมื่อหยิบขึ้นมาแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ กิจกรรมที่ 1 วันที่ 4 เขาให้เด็กๆนะคะ หาผลบวกของสิ่งที่กำหนดให้ แล้วเขียนคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ ดังตัวอย่างข้อที่ 1 นะคะ มีปลาทั้งหมด 1 2 3 4 บวกกับปลาอีก 1 ตัว เท่ากับ 5 ตัวค่ะ เด็กๆทำให้ครบทุกข้อนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้ว เราไปดูกิจกรรมต่อไปกันเลยค่ะ กิจกรรมที่ 2 วันที่ 4 นะคะ เขาให้เด็กๆระบายสีพยัญชนะ คอควาย และฝึกเขียนให้ถูกต้อง เด็กๆก็หานะคะว่าในวงกลมตัวไหนมีคอควาย เด็กๆก็ระบายสีลงไป แล้วก็เขียนเส้นตามรอยประคอควายตามที่เขากำหนดนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จทุกข้อแล้ว อย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายรูปให้คุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ